สวัสดีครับผม Blog9T นะครับวันนี้เป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะครับที่จะมาพูดถึงเรื่องว่า Blog9T เนี่ยมันกำเนิดมาจากอะไรแล้วทำไมผมถึงทำขึ้นมาแล้วผมทำไปทำไมก่อนอื่นนะครับ Blog9T นะครับมันก็เหมือนเว็บบล็อกเว็บหนึ่งที่ในสมัยนั้นเนี่ยใครเคยเห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่าคุณก็ไม่น่าจะอายุน้อยแล้วครับเพราะว่าหน้าตานี้นะครับมันเป็นหน้าตาเมื่อสมัยปี 2012 ช่วงระหว่าง 2012 ถึง 2014 ตามโพสต์ที่เห็นเลย ทีนี้เนี่ยไอหน้าตาเนี้ยมันมายังไง เพราะว่าตัว Blog9T เนี่ยนะครับมันได้สร้างมาจากตัวบล็อกเกอร์ที่เป็นของ Google นะครับกระแสช่วงเขาเริ่มหันมาทำงาน internet marketing หรือหารายได้เสริมจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมก็เลยมีแนวคิดว่าผมเนี่ยอยากจะสอนเพื่อนๆ คนที่รู้จักนะครับก็คืออยู่ในโรงเรียนเดียวกันเนาะนี้ผมก็เลยไปสร้างบล็อกเกอร์มาบล็อกหนึ่งครับเมื่อตอนสมัยนั้นผมยังจดโดเมนไม่เป็นเลยผมยังไม่รู้จักคำว่าบัตรเครดิตผมยังไม่รู้จักการจ่ายเงินหรือโอนเงินเพื่อเช่า host เช่าโดเมนเลยด้วยซ้ำผมก็เลยเริ่มจากสิ่งที่มันเริ่มต้นได้ง่ายที่สุดก็คือแค่สมัครอีเมลแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนั่นคือบล็อกเกอร์ครับทีนี้พอผมเริ่มทำปุ๊บเนี่ยมันก็ได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าสมัยนั้นนี่ผมมีความรู้สึกว่าผมภาคภูมิใจมากนะครับที่ผมสามารถทำให้มันออกมาได้แบบนี้มองในมุมสมัยนี้ก็อาจจะมองว่าเอ้ยมึงทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยดูสิครับ <laughs> ทีนี้มาพูดต่อว่าจุดกำเนิดเนี่ยผมทำมาตอนไหนจริงๆแล้วผมก็ทำมาตอน 2012 ย้อนกลับไปตอนนั้นผมอยู่มัธยมประมาณน่าจะม.6 เมื่อตอนนั้นก็น่าจะเหมือนจะว่างนะครับหลังจากช่วงที่จบมัธยมมาแล้วผมก็เลยทำหารายได้ทางอินเทอร์เน็ตมาส่วนหนึ่งแล้วก็มีอะไรผมก็จะไปโพสต์ไว้ในนี้นะครับมันก็ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนที่แนะนำผมก็จะมีในกลุ่มเพื่อนๆกลุ่มพี่ๆหลายๆคนผมทำมาในลักษณะอย่างเงี้ยผมต้องการอะไรจริงๆแล้วจุดประสงค์ของผมเลยนะผมแค่อยากจะเขียนเหมือนไดอารี่ผมก็อยากจะมาดูว่าในอดีตผมทำอะไรแล้วตอนนี้มันก็ผ่านมาประมาณ7ปี 2012 ถึง 2019 7 ปีแล้วผมก็เรียนจบแล้วในนี้ผมก็อยากกลับมาดูไงว่าแบบเคยทำอะไรไว้แบบนี้ด้วยเหรอ การพัฒนาของ Blog9T เนี่ยมันไม่ใช่หยุดเพียงเท่านี้นะครับคุณอาจจะเห็นว่าเฮ้ยบล็อกเกอร์มันทำเป็นธีมแบบนี้ซึ่งตอนนั้นมันเป็นธีมรูปแบบไหนไม่รู้ผมไม่รู้ว่าผมทำยังไงด้วยซ้ำตอนนี้ลืมไปหมดแล้วนะครับทีนี้มันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา ดีดนิ้วมันก็เลยมาขยับเป็นรูปแบบนี้ถามว่ามันเปลี่ยนจากเดิมไหมไม่ <laughs> เปลี่ยนแค่ตัว header เฉยๆครับก็คือพยายามจะหาโลโก้ให้มันดูดีแต่มันก็ไม่ดูดีสักทีไม่รู้สมัยนั้นคิดอะไรอยู่เท่าที่เห็นปีนี้ในเป็นช่วงปี 2014 ถึง 2015 ก็เริ่มมีโพสต์อะไรไม่รู้เพิ่มขึ้นมามากมายแล้วก็มีการแก้ไขรายละเอียดหัวข้อเล็กๆน้อยๆสมัยนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่จะยังทำ Amazon อยู่นะครับดูจากรูปที่โพสต์ล่าสุดยังมีเกี่ยวกับ Amazon อยู่เลยซึ่งรูปนี้เนี่ยผม น่าจะไปได้มาจากผมเนี่ยใช้ Photoshop ทำแล้วก็ไปแคปมาจาก Facebook มันจะมีถ้าคนติดตามทาง Facebook ก็จะเห็นว่าผมเคยใช้รูปโปรไฟล์รูปนี้แล้วก็รูป header ตัวเพจเป็นรูปนี้แล้วผมก็แคปมาแปะเลยง่ายมาก มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ผมไม่ค่อยได้ทำเลย เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่เรียนอยู่พอดี ก็เลยไม่ค่อยว่างทีนี้ก็เหมือนเกิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมา เพราะว่าบล็อกเกอร์เนี่ยเหมือนเขาทำธีมใหม่ขึ้นมาเป็นธีมรูปแบบใหม่ทีนี้พอลองเล่นไปเล่นมาเนี่ยมันก็ได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ มองไปแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นหน้าตาของบล็อกได้นะครับ ก็สีที่ผมชอบคือจะเป็นสีเขียว สีเขียวแล้วก็สีดำนะครับ ผมก็พยายามจะเอาความที่เป็นสีเขียวและสีดำเนี่ย <laughs> มาทำเป็นธีมว่าเราจะทำออกมายังไงวะให้มันเป็นสีเขียวกับสีดำแล้วพอมันออกมาเป็นแนวนี้ก็ ไม่น่าเชื่อมันดูไม่น่าตามันไม่น่าจะคล้ายบล็อกเลย ดูแล้วมันไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะ มันเริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอีกนิดนึง ก็เลยนี่ครับ และนี่คือปัจจุบัน จากฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นช่วงปี 2017 ถึง 2018 ช่วงนั้นเนี่ยดูจากโพสต์ล่าสุดนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นช่วงที่ผมเริ่มรู้จักคำว่า AMP AMP ย่อมาจากอะไรวะ ผมก็ไป search เจอว่า เฮ้ย มันมีบล็อกเกอร์ธีมที่เป็น AMP ด้วยฮั่นแน่ เลยอยากรู้ว่ามันต่างจากปกติยังไง ทีนี้ผมก็ไป search เจอธีมฟรีตัวหนึ่งครับ ผมก็เลยได้ทำการเอามาลองปรับใช้ดู แล้วก็ลอง modify เหมือนเดิมครับ คอนเซปต์เปลี่ยนเป็นสีเขียว <laughs> ไม่มีอะไรมาก เปลี่ยนเป็นสีเขียวทีนี้พอมันรูปร่างมันก็ออกมาได้ระดับหนึ่ง ทีนี้พอผ่านไปสักช่วงหนึ่งผมก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันเบื่อธีมเดิมแล้วอะยังไงดี ถ้าอยากได้โลโก้ใหม่ด้วยสิ นี้พอช่วงปลายปี 2018 ถึง 2019 นี้นะครับ ผมก็เลยแบบว่า อ่ะ เราลองพัฒนาอีกรอบไหมไหนๆก็ไหนๆละ ก็เลยหาธีมมาใหม่ แล้วก็หาธีมที่เป็น clean เลย แล้วก็มา modify เอา แล้วก็ทำโลโก้ขึ้นมาใหม่ ให้มันออกเป็นแบบนี้นะครับ ก็มาอยู่ฝั่งขวา จากสายเขียวสู่สายขาว คือผมก็พยายามลดสีเขียวมันออกไป <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูแบบเขียวเกินนะครับ ก็เลยกลายเป็นอย่างที่เห็นที่มาของ Blog9T นะครับผม ทีนี้มาคุยกันเรื่องต่อไป หลายคนเขาเคยถามว่าผมอ่ะเคยทำ SEO มาก่อน ถูกต้อง แต่ผมไม่ได้เก่งนะครับ ผมบอกไว้ก่อนตรงนี้ว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่เพียงแต่ว่าผมก็ทำมันเป็นความสนุกของผมนะครับ ก็คือผมมีความรู้อะไรผมก็จะมาเล่น คือ SEO ในมุมมองของผมเนี่ย ผมมองว่าในสมัยก่อนนะ มันเหมือนเป็นศาสตร์หนึ่งอะแม่งโคตรศิลปะเลย มันทำยังไงวะ แล้วแบบเหมือน artist อะที่เวลาเราวาดรูปเราต้องมานั่งใส่รายละเอียดหลายๆอย่างเหมือนกัน เมื่อในสมัยนั้นก็จะมียุค SEO ที่แบบมีตั้งแต่สมัย backlink ที่เขาเรียกกันว่า link view สมัยนี้อาจจะเป็น tier 1 tier 2 อะไรก็ว่ากันไป สมัยนั้นเนี่ยก็มีการครีเอทีฟมาก ก็ได้แบบมานั่งออกแบบตาราง link view กันสนุกสนานพอสมควรนะครับ ก็สนุกในอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนั้นมันคิดอยู่แค่นี้ครับ <laughs> แต่ว่าก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับตลาด Affiliate ตลาดนอก ก็ช่วงนั้นที่เขาทำกันก็จะเป็นช่วง Amazon ใช่ไหมครับ แต่มันก็นานมาแล้วครับ ไม่อยากจะพูดถึงเลย <laughs> ทีนี้พอมาในมุมมองของปัจจุบันเนี่ยในปัจจุบันผมมองว่า SEO เนี่ยมันเหมือนทำยากขึ้น เพราะว่าอาศัยตัวแปรและความเชี่ยวชาญมันต้องไปอีกระดับหนึ่งอะซึ่งผมไม่สามารถพัฒนาไปส่วนนั้นได้ มันต้องกลับไปศึกษาอีกรอบหนึ่งเพราะผมได้ห่างหายไปช่วงไทม์ไลน์ที่หายไปของผมประมาณ 3-4 ปีเลยอะช่วงที่ผมเรียนมหาลัย แล้วผมเพิ่งกลับมาหลังจากจบแล้วผมก็ลองมาค้นดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมไอ SEO เนี่ยผมก็เลยมานั่งศึกษาใหม่ ก็เลยทดลองตั้งแต่เอาความรู้ตั้งแต่สมัยปี 2012 เนี่ยแหละครับ มาลองใช้ดู ก็คือสมัยนั้นทำยังไง ก็ทำแบบนั้น อ่ะ ไม่ได้ผล โอเค เปลี่ยน แล้วก็ลองไปเรื่อยๆครับ ลองลองลองไปเรื่อยๆ ลองไปเรื่อยๆ มันก็เป็นความสนุกและความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับ เราได้ทดลองแบบเนี้ยทั้งๆที่เหมือนเรามโนขึ้นมาเองอะว่าแบบเฮ้ยลองใส่แบบนี้ดูเราลองทำแบบนี้ดูลองอย่างงู้นอย่างนี้ดูเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อ่ะแทรกนู่นแทรกนี่มันได้ผลหรือเปล่า ไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรครับได้ผลก็โอเคไป ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเราก็จะได้ความรู้เพิ่มมาอีก มันทำแบบนี้ได้ โอเค ทีนี้มาพูดถึงเรื่องรับทำ SEO เคยมีคนติดต่อมาให้ผมทำแต่ผมปฏิเสธทุกคน เพราะผมให้เหตุผลที่บอกว่าจริงๆแล้วผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ผมไม่สามารถการันตีว่าผมจะทำให้มันดีขึ้นได้ ผมไม่สามารถรับผิดชอบในสิ่งที่ผมจะรับมาทำได้ ผมจึงปฏิเสธไม่รับไม่ว่าจะด้วยราคาหรือเหตุผลใดก็ตาม เพราะผมไม่อยากมีปัญหากันด้วยในภายหลัง เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือถ้าเราไม่ได้ศึกษามันตลอดเวลาเนี่ยเกิดในอนาคตมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราเคยทำอยู่มันเคยดี แต่ถ้ามันกลับกันมันเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มไม่โอเคแล้วพอมันเริ่มไม่โอเคเสร็จเนี่ยเราควรจะต้องไปคุยกับลูกค้าอีกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนไปอย่างนี้นะ เปลี่ยนไปอย่างนี้นะ ซึ่งผมก็ไม่อยากมีปัญหาในส่วนนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมไม่รับไปเลยนะครับ ทีนี้ส่วนใครมีปัญหาสอบถาม อยากจะคุยเกี่ยวกับ SEO หรือว่าใครทำ Affiliate ทำ Ad Network หรือมีอะไรอยากจะแนะนำก็ถามเข้ามาในเพจได้นะครับ ผมก็ว่างพร้อมที่จะตอบนะครับในบางเรื่องที่ผมรู้นะ คือบางเรื่องบางไหนที่ผมไม่รู้ผมก็จะอ้างอิงบอกว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าลองไปศึกษาทางนี้ ไปศึกษาที่เว็บนี้ ลองไปอ่านกระทู้นี้ประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณครับ